Everybody picture me. 溢れてくれた君の指 Everything picture me. 何痩せても揺るがない。何百回だって何百万回だって傷重ねても譲れない My face 存在の証明 It's not my sense. I gotta make a change. Make a change, yeah.
เอาละสวัสดีครับทุกคนอย่างผมนูบไอดอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Flash Zombie เช่นเคย ผมแอบไปเล่นมานิดหน่อยแล้ว แต่ขอตัดแป๊บหนึ่งโอเคแล้วก็มากันแล้วนะครับ โอ้โห เสียงดังมาก เอ้ยเดี๋ยวไป โอ้โห มาขนาดนี้เลย ไป เลือดตอนนี้เหลือแค่3เท่านั้นโดนตี3ทีโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอเค ดับสนิทไปแล้วพวกนี้ เราจะไปดูแต่ว่าโอเค ไอตัวใส่หมวกเราจะอ้อไป ไอตัวใส่หมวกคือถ้าเราใช้ธนูมันจะกระเด็น นั่นไงว่าแหละแต่แค่ใช้ปืนในแรงมาก โอ้โห เอาทีผิดตัว โอ้ ตายเรียบร้อย ให้เปลี่ยนอาวุธก่อนเลยแล้วกัน เอาเวนนี่ โอเค ทีนี้เราก็มาเป็นทหารที่ตอนไหนวะ โอเค มันยังไม่ตายใช่ไหมถ้าไม่ตายก็เล็งไปที่ขาก่อน แล้วก็หัวโอ้ไม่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 เข้ามาอย่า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 เข้ามาตัดสเต็ปนี้ไม่น่าช่วยได้ยิงขาขาไปแล้วโอ้ยขานี้ยังลุกขึ้นมาอีกเหรอแล้วก็ฉับไปที่หัวโอเคพอไปทีแขนขาขาขาดเอ้ยเดี๋ยวนี่มันคุ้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 นนะมึงเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแขนขาขาขาดอ๋อใช่โอ้โหอือหือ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 อือมันมาหาได้เลยเร็วเข้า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 สิเร็วเข้าไป ไป เกมนี้ซอมบี้มันอึดมากเลยโอ๊ยลืม หาไปอีกรอบแล้วรอบนี้ขอแถมเลย โอ้แต่ภาพตะกี้ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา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  เกมนี้เคยเล่นมาแล้ว ประมาณหลายปีก่อน พูดอย่างนี้ผมรู้สึกแก่เลยอะ เอาอย่า โอ้โห triple headshot อย่า โอเค เราจะพยายามเล่น นี่ โอเคเดี๋ยวเรายิงไปที่ขา ตาย ยังไม่ตายเนาะยังไม่ตายอ่ะยังไม่ตายใช่ไหมก็ยิงไปแล้วโอ้โห ตาย ตายแล้วเนาะ โอเคอันสุดท้ายละ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามายิงไปที่ขา ไปให้มันเดินยากยิ่งขึ้น เพื่อนนี่ก็ไปละ เกมนี้คือ เล่นละ multiplayer ได้หรือเปล่า มันเกมนี้มันเล่น แบบ ไปเปิดได้ เพราะมันเป็นเกมโอ้ย บู เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ให้ตัด ยังไม่ใช่ไหมยังไม่ใช่ไหมยังไม่ใช่ไหม โอเคไป โอเค มาเล่น รอบต่อไปกัน เลือดเท่าเดิม ยิงไปที่ขา น่ากลัว นี่ยิงใส่หัว ไป ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่าค่อยมาต่อกัน
決めて夢を夢のままにしないでほら今からえなきゃ傷だらけの胸震えた共に。